พร้อมแล้วค่ะหลวงตา
พร้อมแล้วนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ให้ดูรูป เพราะรูปนี้มันขยะวยะ ขยะก็คือของที่สิ้นวยะก็คือของเสื่อม รูปร่างกาย มันขยะวยะมันขยับไปสู่ความเสื่อมความสิ้นเหมือนน้ำตกเนี่ยที่มันไหลมาเนี่ย น้ำที่มันไหลออกมามันจะขยับตัวตลอดเวลา นี่คือรูปร่างกายขยะวยะ ขยะวยะขยะแปลว่าสิ้นวยะแปลว่าเสื่อม เสื่อมเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เสื่อมเพราะชราเสื่อมเพราะมรณะ เสื่อมเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ตอนนี้มันจะเสื่อมเหมือนสายน้ำที่มันเสื่อมไปนี่คือรูป ให้ดูรูปว่าเสื่อมไปสิ้นไปเท่านี้เอง ขยะวยะขยะวยะนึกว่าขยะวยะคือรูปร่างกายเป็นขยะ ขยะอะไรขยะหมูเป็ดไก่ กบเขียดหอยปูปลาที่กินเข้าไปเป็นขยะ กินเข้าไปเป็นขยะมันจะเป็นขยะเจ็บไข้ได้ป่วยขยะทุกข์ ขยะปวดขยะเมื่อยขยะหิวขยะกระหายมันจะขยะขยะ ขยะคือของเสีย มันจะมีของเสียออกมาทางทวารทั้งหก ตาก็มีขี้ตาหูมีขี้หูจมูกมีขี้มูก ฟันก็มีขี้ฟัน กายก็มีขี้เหงื่อขี้ไคลนี่มันจะเป็นอย่างนี้ออกมาทุกทวารและขยะ ร่างกายเป็นขยะ วยะคือวัยมันเสื่อมไปสิ้นไปเหมือนสายน้ำที่ไหลไปไม่ไหลกลับ อันนี้ตัวแรกเลยของรูป คราวนี้มาดูสัญญาไอเวทนาดูทีหลัง สัญญามันจะจำได้เลยเนี่ยน้ำเนี่ยมันจำตัวมันไม่ได้ เหมือนร่างกายมันก็จำน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำอสุจิน้ำสุพังในร่างกายมันจำไม่ได้ สัญญาที่มันมีอยู่จำไม่ได้ สัญญาขยะ สัญญาวยะ สัญญาสิ้นไปสัญญาเสื่อมไปสัญญาสิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมไปตัวจำเนี่ยมันจะจำอะไรจำคุกจำตารางจะรำจำรักจำชังจำคุกรักคุกชังคุกสุขคุกทุกข์คุกบุญคุกบาป ตัวนี้เรียกว่าสัญญาคือคุก คุกขัง ขังอะไรขังให้ถือ ถืออะไรถือว่าเราเป็นมะเร็งเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะต้องพลัดพรากจากลูกจากเมียอันนี้คือสัญญาขังไว้ สัญญามันขัง สัญญามันโง่มันถูกขังเอาไว้ แต่สัญญามันเป็นขยะ ตัวสัญญาเองจำก็เป็นขยะขยะขยะเนี่ย ตอนนี้เหมือนดูน้ำเนี่ย อาจารย์จำน้ำได้แต่เห็นน้ำมันจำตัวมันไม่ได้ น้ำมันจำตัวมันเองไม่ได้ น้ำในร่างกายมันก็จำตัวมันมันเกิดจากน้ำอสุจิของมารดาบิดาในสุดน้ำเลือดน้ำเหลืองมันก็จะเสื่อมไป เป็นเชื้อโรคแพ้ไข้เจ็บ แล้วน้ำเหล่านี้มันจะเสื่อมไปเพราะถูกไฟเผามันตอนสุดท้ายก็เผาทิ้งน้ำเลือดน้ำเหลืองจะเผาทิ้งหมด นี่คือขยะ สัญญาจำได้เป็นขยะ สัญญาจำได้เป็นวยะ เสื่อมสิ้นเสื่อมสิ้น คราวนี้มาดูสังขารปรุง มันจะปรุงเรื่องอะไรล่ะปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงรักปรุงชังปรุงบุญปรุงบาปปรุงดีปรุงชั่วปรุงพอใจไม่พอใจเนี่ยมันจะปรุงอย่างนี้ นึกปรุงคิดปรุง พูดปรุงทำปรุง เหมือนปรุงอาหารจะปรุงอะไรมันก็เป็นขยะหมด จะปรุงแต่งอะไรมันเสียงจักจั่นที่มันร้องเนี่ยเสียงน้ำตกที่สนั่นหวั่นไหวนี่คือเสียงทางหูก็ปรุง ทางกายก็ปรุงมีอาหารการกินไปปรุงร่างกาย ทางหูมันก็ปรุง ด้วยเสียง เสียงรักเสียงชังเสียงสุขเสียงทุกข์เสียงโอดเสียงโอยเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงร้องเพลง เสียงด่าเสียงแช่งเสียงตลก เสียงเหล่านี้ปรุงแต่งให้ ขยะ สิ้นไปวยะเสื่อมไป เสียงชมเสียงติเสียงว่าดีเสียงติฉินนินทา เสียงสรรเสริญเยินยอเป็นขยะหมด เสียงเป็นขยะคือปรุงแต่งขึ้นมาพอไปปรุงจิตทำให้จิตพอใจจิตไม่พอใจให้พอใจไม่พอใจนั่นคือจิตตสังขารปรุงแล้วก็เสื่อมไปกายสังขารปรุงด้วยอาหาร กายสังขารปรุงด้วยลม จิตตสังขารปรุงด้วยความคิด แต่ขยะวยะ มันจะปรุงและเสื่อมไปเหมือนสายน้ำไหลไปไม่ไหลกลับ แล้วมันก็จำตัวมันเองไม่ได้แล้วก็ปรุงไม่รู้มันจะเข้าไปอยู่ตรงไหนได้ ตัวมันเองก็ไม่รู้มันจะไปยังไงเพราะปรุงแล้วก็ดับไปตัวมันก็ไม่มีตัวตน เขาเนี่ยวิญญาณตัวสุดท้ายนี่วิญญาณ วิญญาณนี้ไปรู้ ว่าเราแก่เราเจ็บเราตายเราเป็นผัวเราเป็นเมียเราเป็นลูก วิญญาณเข้าไปจองเจ้าวิญญาณเองเนี่ยเป็นขยะ รู้เป็นขยะ รู้ตรงไหนทุกตรงนั้นรู้ตรงไหนสุขตรงนั้นรู้ตรงไหนถือตรงนั้นรู้ตรงไหนโง่ตรงนั้นรู้ตรงไหนแบกตรงนั้นให้รู้ตัวเนี้ยถูกผูกมัดไว้ด้วยรู้ รู้เป็นขยะ รู้เท่าไหร่เป็นขยะทิ้งหมด รู้ดีก็ทิ้งหมดรู้เลวก็ทิ้งหมดรู้สุขก็ทิ้งหมดรู้บุญรู้บาปทิ้งหมด เพราะมันผ่านเป็นอดีตหมดแล้ว เหมือนสายน้ำที่มันรู้เนี่ยรู้ว่าสายน้ำไหลไป เหมือนอาจารย์กำลังดูสายน้ำอยู่เนี่ย และความเย็นๆเนี่ย รู้ แต่รู้นี่ไปแล้วพอรู้ปุ๊บมันจะไปเลยรู้ปุ๊บไปเลยรู้ปุ๊บไปเป็น ไม่ว่าของใหม่ของเก่ามันรู้เท่าไหร่มันก็จะไปหมด วิญญาณเป็นขยะวิญญาณเป็นขยะวิญญาณเป็นขยะวิญญาณอาศัยร่างกายอยู่แล้ววิญญาณก็จะต้องออกจากร่างกาย เพราะร่างกายเป็นกองขยะวิญญาณเองก็เป็นกองขยะ ขยะทั้งคู่เลยขยะคือสิ้นไปวยะคือเสื่อมไป วิญญาณเสื่อมไปสิ้นไปคราวนี้ตัวที่มาตัวใหญ่เลย เวทนา เวทนา แฟนครูส่งเนี่ย นึกถึงห่วงเวทนาครูส่งจะอยู่ยังไงคนเดียวจะยังไงเขาจะอยู่ยังไงเขาจะมีผัวใหม่ไหมเขาจะมีสุขไหมเขาจะอยู่ยังไง ทุกเวทนาที่ปวดเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นคือเวทนาทางกายเวทนาทางจิต ห่วงครูส่งแต่เวทนาเสื่อมไปสิ้นไป ผู้ไพฑูรย์เคยเกิดสุขเวทนาเมื่อเสพกามแต่ก็เสื่อมไป ทุกเวทนาเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็เสื่อมไปสิ้นไป สุขเวทนาไม่ได้เป็นบรรจุครูใหม่ก็เสื่อมไปสิ้นไป เมื่อเป็นครูเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ก็เสื่อมไปสิ้นไป สุขเวทนาที่ครู เคยรับอยู่ก็ไม่อยู่เหมือนสายน้ำที่ผ่านไป เหมือนเสียงจักจั่นที่ผ่านไปนี่สุขก็ไปทุกข์ก็ไปอทุกขมสุขก็ไปทั้งสุขทั้งทุกข์เป็นขยะหมดเลย ไม่มีอยู่จริง รอให้คนถือว่าเป็นขยะวยะ ขยะ สิ้นไปวยะ เสื่อมไป สุขเสื่อมไปทุกข์เสื่อมไป อทุกขมสุขเสื่อมไปไม่มีอยู่จริง มาหลอกให้ยึดติดเฉยๆ ตัวมันก็ไม่มี ผู้ไปยึดติดก็ไม่มี พอยึดติดก็คือวิญญาณเข้าไปยึด พอร่างกายปราศจากวิญญาณเสียแล้ว สุขทุกข์ไม่ปรากฏ เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนอาจีรังวัตยังกายโยปัทวีงเตเสจุนตัวเปวัญญโนนิรัทังวากริงกรังร่างกายนี่แรเมื่อปราศจากวิญญาณเสียแล้ว ย่อมเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ไม่ต้องไปสวด ให้ดูตัวเดียวเลยว่า เวทนาเป็นขยะวยะ ร่างกายเมื่อวิญญาณไปปราศจากแล้วเป็นขยะวยะ ตอนนี้ก็เป็นขยะหมดแล้ว ตับไตหัวใจ ปอดเป็นขยะหมดแล้ว หำควยเน่าหมดแล้ว ต่อไปทูลแกจะเอาไปทำอะไร ฮะ จะไปบูชายันอะไร กอดอะไร มันถือไม่ได้มันเน่าหมดแล้วมันทิ้งหมดแล้วเป็นขยะหมดแล้ว เหมือนสายน้ำที่ไหลไปไม่ไหลกลับ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ มันไม่ถืออะไร ผู้รู้มันก็แจ่มแจ้งว่าโอ้ มาถือขยะกับวยะ ถือขยะ ของสิ้นวยะของเสื่อม ถือของเสื่อมของสิ้นของเสื่อมของสิ้นเท่านี้เอง ไม่มีอะไร อันนี้ของฝากจากอาจารย์ที่มาของลานให้ครูไพฑูรย์พิจารณา เพื่อให้แกฟังด้วย อันนี้แหละที่สุดของที่สุดเป็นแก่นศาสนาแต่ครูไพฑูรย์จะเห็นธรรมก็เห็นงี้ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วกูทำก็รู้แจ้งโลกแค่นั้นเองมาเกิดก็ได้กำไรมหาศาลเลยไอ้วัง <laughs> ลงวังนี่เลยนะ <laughs> เอาหนึ่งพอแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะหลวงตาค่ะ
ขอบคุณค่ะหลวงตาสาธุค่ะ